อานนท์ ผู้ใดกล่าวอย่างนี้ว่า ทิฏฐิว่าเบื้องหน้าแต่ตาย สัตว์ยังมีอยู่ ว่าเบื้องหน้าแต่ตายสัตว์ไม่มีอยู่ ว่าเบื้องหน้าแต่ตาย สัตว์มีอยู่ด้วยไม่มีอยู่ด้วย ว่าเบื้องหน้าแต่ตายสัตว์มีอยู่ก็หามิได้ ไม่มีอยู่ก็หามิได้ ดังนี้ กะภิกษุผู้หลุดพ้นแล้วอย่างนี้ การกล่าวของบุคคลนั้นไม่สมควร ข้อนั้นเพราะเหตุไร ดูกระอานนท์ ชื่อ ทางแห่งชื่อ ทางแห่งนิรุต บัญญัติ ทางแห่งบัญญัติ การแต่งตั้ง ทางที่กำหนดรู้ด้วยปัญญา วัฏฏะยังเป็นไปอยู่ตราบใด วัฏสงสารยังคงหมุนเวียนอยู่ตราบนั้น เพราะรู้ยิ่ง วัฏสงสารนั้น ภิกษุจึงหลุดพ้น ข้อที่มีทิฏฐิว่า ใครๆย่อมไม่รู้ ย่อมไม่เห็น ภิกษุผู้หลุดพ้น เพราะรู้ยิ่งวัฏสงสารนั้น นั้นไม่สมควร